สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทราบขั้นตอน การเดินทางเข้าสปป.ลาวนะครับ ซึ่งรัฐบาลกำลังมีนโยบายที่จะรับนักท่องเที่ยวหรืออนุญาตให้เราเดินทางไปต่างประเทศได้ นะครับ สำหรับ ประเทศไทยและสปป.ลาวนะครับ ที่เราจะพูดถึงขณะนี้ ซึ่งมีชายแดน ติดกับสปป.ลาวก็มีอยู่หลายจังหวัดทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และ อุบลราชธานีนะครับ ขั้นตอน ในการเดินทาง จะต้องมีหนังสืออนุญาตนะครับ สำหรับประชาชนหรือบุคคลทั่วไปก็จะมี หนังสืออยู่2ประเภทนะครับ หนังสือเดินทาง พาสปอร์ต จะอยู่ ที่สปป.ลาวได้30วันนะครับ หรือ2หนังสือ Border Pass จะอยู่ ในสปป.ลาวได้3วัน2คืน นอกเหนือจากนั้นก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับ ทางราชการนะครับ ของบุคคลที่เป็นราชการก็จะมีหนังสือต่างหากนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยู่เกิน ก็จะถูกปรับอยู่5ดอลลาร์นะครับต่อวัน ค่าใช้จ่ายในการเข้า ประเทศสปป.ลาวก็อยู่ที่ตกที่ประมาณ200บาทต่อคนนะครับรายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็ ไป ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเวลาเราเดินทางเข้าประเทศสปป.ลาวนะครับ อันที่2ก็คือยานพาหนะจะมีอยู่2ประเภทก็คือรถยนต์ส่วนบุคคล จะต้องมีหนังสือประจำตัวรถ ซึ่งเราเรียกว่าหนังสือเล่มสีม่วงนะครับ เป็นฉบับจริง ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่250บาทต่อคัน นะครับ แล้วก็กรมธรรม์บุคคลที่3อันที่2ก็เกี่ยวกับ การเข้าประเทศโดยรถขนส่งสินค้า จะต้องมีหนังสืออนุญาตขนส่งระหว่างประเทศนะครับ คือเล่มสีเขียว แล้วก็กรมธรรม์ ประกันบุคคลที่3นะครับ การขับรถเข้าสปป.ลาวจะต้องขับรถเข้าทางขวานะครับ แล้วก็ขับรถได้ไม่เกิน60กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ นอกเหนือจากนั้น ถ้าใครเข้าสปป.ลาวแล้วก็จะมีซึ่งเราบ้านเรานิยมก็คือ ซื้อสินค้าปลอดภาษีหรือฟรีพอร์ตนะครับ จะมี2อย่างก็คือเครื่องดื่มพวก เหล้าเบียร์ ไวน์อะไรพวกนี้นะครับ แต่เข้ากับประเทศไทยได้ไม่เกินคนละ 1 ลิตร อันที่สองก็คือบุหรี่นะครับ ซื้อกลับบ้านเราได้ไม่เกิน 200 มวนหรือ 1 คอตตอนนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยที่แอดมินนำมาฝาก และก็การขนส่งที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือ MOU ที่เขาระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศได้ตกลงกันก็คืออนุญาตให้รถขนส่งสินค้าเข้าได้ ซึ่งจะมีบุคคลประจำรถได้2คนก็ได้แก่คนขับและผู้ช่วยคนขับนะครับ ฉะนั้นต่อไปก็จะประชาชนทั่วไปก็จะเดินทางเข้าได้นะครับ เพราะว่าโควิดก็เริ่มคลี่คลาย เริ่มมีการมีวัคซีนฉีดป้องกันโรคโควิด-19 ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆสำหรับประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่ต้องการเดินทางเข้าสปป.ลาว หรือประชาชนชาวสปป.ลาวก็จะเริ่มเดินทางกลับมาทำงานที่ทางประเทศไทยปกตินะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆนะครับ อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยที่แอดมินนำมาฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายนะครับแอดมินก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือมีเรื่องแนะนำคอมเมนต์อะไรดีๆก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับคลิปหน้าแอดมินจะลงบรรยากาศอื่นๆ หรือบรรยากาศดีๆต่อไปให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมได้ทราบได้ชมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ